ในวันหนึ่ง มีโรงเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแห่งหนึ่งได้ทำการจัดทัศนศึกษาให้นักเรียนไปเที่ยวชมนอกสถานที่ การทัศนศึกษาตลอดทั้งวันเป็นไปอย่างราบรื่น จนมาถึงช่วงเวลาที่คณะนักเรียนและครูจะเดินทางกลับด้วยรถโดยสารประจำโรงเรียน ในขณะที่รถโดยสารกำลังขับผ่านเส้นทางถนนในเขตชานเมืองอยู่นั้น ได้มีนักเรียนในรถคนหนึ่งยกมือขึ้น เพื่อขอให้คุณครูเล่าเรื่องสยองขวัญให้ทุกคนในรถฟังบ้าง เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน คุณครูที่นึกเรื่องที่จะเล่าอยู่พักหนึ่งก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง และมายืนที่กลางคันรถและบอกว่า ครูจะเล่าเรื่องหัววัวแล้วกัน แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างก็เกิดขึ้น เมื่อเรื่องถูกเล่าได้เพียงไม่กี่นาที นักเรียนภายในรถต่างเริ่มหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว บางคนเอามือปิดหู และกรีดร้องขอให้ครูหยุดเล่า บางคนถึงกับช็อกตกใจจนน้ำลายฟูมปาก นักเรียนบางคนพยายามเข้ามาจับตัวครูและขอร้องให้ครูหยุดเล่า ทว่าสภาพของครูนั้นกลับดูเหมือนคนเหม่อลอยไม่มีสติ ในตาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ปากยังคงขยับเล่าเรื่องหัววัวไม่ยอมหยุด จนกระทั่งคนขับรถที่คุมสติไม่อยู่ ก็หักรถลงข้างทาง รถโดยสารชนเข้ากับต้นไม้ทำให้ทุกคนในรถหมดสติไปทันที โชคยังดีที่มีคนที่ใช้ถนนเส้นทางนั้นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าพอดี จึงได้รีบแจ้งตำรวจและเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือ หลังจากที่ตำรวจและทีมพยาบาลได้เข้าไปตรวจสอบภายในรถโดยสารแล้วก็พบว่าทุกคนภายในรถยังปลอดภัยดี และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงมาก แต่สิ่งที่เป็นปริศนาก็คือ ทุกคนในเหตุการณ์วันนั้น ไม่มีใครจำได้เลยว่า เรื่องหัววัวมีเรื่องราวเป็นอย่างไร แม้แต่คนที่เป็นคนเล่าเองอย่างคุณครูก็จำไม่ได้ว่าตัวเขาเองนั้นทำไมถึงนึกเล่าเรื่องนี้ขึ้นมา ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต สวัสดีครับ ผม Okaruto-Kun ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวชวนหลอน ตำนานต้องสาปจากทั่วทุกมุมโลก และเรื่องที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเรื่องของหัววัว ซึ่งเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ตำนานหัววัวเนี่ยครับมีความเชื่อว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่ากลัวอย่างมาก จนทำให้ใครที่ได้ฟังเรื่องเล่านี้ จะต้องมีอาการสติหลุดด้วยความหวาดกลัว และบางคนอาจถึงขั้นเสียชีวิตหากฟังเรื่องจนจบ ในปัจจุบันเรื่องราวที่แท้จริงของหัววัวนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครที่รู้แท้จริง และสามารถนำมาเล่าได้ โดยต้นกำเนิดของเรื่องเล่านี้ครับเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 ได้มีกลุ่มนักสำรวจค้นพบหนังสือเรื่องเล่าโบราณโดยมีชื่อว่า หัววัว เมื่อเหล่านักสำรวจได้ลองอ่านเนื้อเรื่องภายในหนังสือ ต่างก็เกิดอาการหวาดกลัวและเสียสติกันไปหลายคน บางคนถึงขั้นช็อกเสียชีวิตด้วยหัวใจวายเฉียบพลันก็มี กลุ่มนักสำรวจที่พอจะตั้งสติได้ ต่างก็ตัดสินใจที่จะทำลายหนังสือนี้ทิ้ง เพราะหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นอันตรายใหญ่ในอนาคตได้ หนังสือได้ถูกเผาทำลายไปเกือบทั้งหมด เว้นแต่เอกสารบางหน้าในหนังสือที่มีกลุ่มนักสำรวจบางคนได้ฉีกแบ่งออกมาเก็บไว้กับตัว มีเรื่องเล่าต่อมาว่ากลุ่มนักสำรวจที่มีเอกสารเรื่องเล่าหัววัว ได้แยกย้ายไปตามประเทศอื่นๆ จึงทำให้เรื่องเล่าหัววัวนี้ครับ กระจายไปตามสถานที่ต่างๆภายในโลก จึงทำให้เรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับตำนานหัววัวนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าแค่เศษส่วนหนึ่งที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้ครับผมก็เลยได้เอาชิ้นส่วนเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหัววัวที่ผมพอจะรวบรวมมาได้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน เรื่องราวจะน่ากลัวจนถึงขั้นทำให้คนเสียสติหรือเสียชีวิตจริงได้หรือไม่ เรื่องราวจะน่ากลัวจนถึงขั้นทำให้คนเสียสติหรือเสียชีวิตจริงหรือไม่ ใครที่กล้าพอก็ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ คำว่าหัววัวหากแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นจะอ่านได้ว่าโกสุ คำว่าโกสุนี้ครับจะมีชื่อที่ตรงกับปีศาจตนหนึ่งตามความเชื่อของทางจีนและญี่ปุ่น โดยโกสุจะเป็นปีศาจผู้คุมนรกที่มีลักษณะส่วนหัวเป็นวัวท่อนล่างเป็นมนุษย์ โกสุจะทำงานคู่กับปีศาจอีกตนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมสุหรือปีศาจหัวม้าตามความเชื่อโบราณได้เล่าว่าวิญญาณที่ต้องเดินทางไปนรกจะต้องเจอกับปีศาจทั้งสองตนนี้ก่อนเสมอ ก่อนที่จะต้องเข้าไปรับการพิพากษาจากเจ้ายมบาล และนอกจากนี้ครับปีศาจทั้งสองตนนี้ก็จะมีหน้าที่เป็นเหมือนผู้เฝ้าประตูนรกเพื่อป้องกันเหล่าวิญญาณที่ตกนรกไม่ให้หลบหนีกลับออกไปยังโลกมนุษย์ได้ เรื่องเล่าแรกที่เราจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของหัววัวนี้ครับ ได้พูดถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปัจจุบันเหลือแต่เพียงซากทิ้งร้าง โดยเรื่องเล่ามีอยู่ว่าได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปสำรวจยังหมู่บ้านแห่งนี้ และพบกับเศษซากกระดูกจำนวนมากฝังไว้รอบๆหมู่บ้าน ซึ่งเศษซากกระดูกเหล่านี้ครับมีตั้งแต่ซากของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นม้า วัว หมา หรือแมว และรวมไปถึงยังมีเศษกระดูกมนุษย์จำนวนมากอีกด้วยแต่กลุ่มนักสำรวจครับได้พบเจอซากมนุษย์ที่ผิดแปลกไปจากซากอื่นๆ เพราะว่าซากมนุษย์นี้ครับท่อนล่างทั้งหมดเป็นคนปกติ แต่ท่อนบนเป็นกระดูกหัววัว ได้มีคนบางคนได้ไปเจอบันทึกของชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ได้เขียนเล่าเหตุการณ์ไว้ว่า หมู่บ้านที่เคยอยู่นั้นกำลังประสบปัญหาภัยแล้งครั้งใหญ่ ผู้คนเริ่มขาดแคลนอาหารอย่างหนักมาหลายวันจนชาวบ้านต้องเริ่มฆ่าม้าและวัวเพื่อมาทำอาหารแต่แล้วความต้องการก็ยังไม่เพียงพอ ชาวบ้านจึงเริ่มฆ่าสัตว์เลี้ยงในบ้านของตัวเองเช่นหมาและแมว เพื่อนำมาทำอาหาร จนถึงขีดสุดที่อาหารยังคงไม่เพียงพอ ชาวบ้านจึงเริ่มฆ่ากันเอง เพื่อนำเนื้อคนตายมาเป็นเสบียงอาหาร แต่แล้ววันหนึ่งก็มีชายปริศนาไม่สวมเสื้อผ้าแต่ส่วนหัวเหมือนใส่หัววัว เดินเข้ามาภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่กำลังหิวโหยจึงรีบฆ่าชายปริศนาคนนี้ทิ้งทันที และหลังจากที่ชายปริศนาคนนี้ได้ถูกฆ่าตายและเนื้อของเขาได้ถูกนำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้กินกัน เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านก็เริ่มทยอยล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผู้ที่เขียนบันทึกนี้ได้เขียนเล่าทิ้งท้ายไว้แต่เพียงว่า ชายหัววัวไม่ใช่มนุษย์ เรื่องเล่าที่2ของหัววัวครับ เรื่องเล่าส่วนนี้ได้พูดถึงครอบครัวพ่อแม่ลูกที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งในช่วงฤดูหนาว อากาศหนาวเหน็บอย่างมาก และด้วยความยากจนของครอบครัวที่ไม่มีบ้านหรือแม้แต่ผ้าห่ม ผู้ที่เป็นพ่อจึงได้จับวัวตัวหนึ่งมาฆ่า และคว้านเอาเครื่องในทุกอย่างออกมา แล้วเรียกให้ลูกและภรรยาเข้ามาหลบความหนาวในร่างศพของวัว เรื่องราวเริ่มจะผิดเพี้ยนไปมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงช่วงฤดูร้อน แม่และลูกยังคงชอบที่จะขดตัวอยู่ในร่างซากของวัว แม้ว่าผู้ที่เป็นพ่อจะเคยตกลงกับคนในครอบครัวแล้วว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วก็ตาม ด้วยความโกรธแค้นที่สมาชิกในครอบครัวไม่ทำตามสัญญา ผู้เป็นพ่อจึงทำลายซากวัวทิ้งเป็นชิ้นๆ และเริ่มไล่ฆ่าภรรยาและลูกของตัวเอง ผู้เป็นแม่ยอมเสียสละถ่วงเวลาเพื่อให้ลูกวิ่งหนีไป หลังจากที่ผู้เป็นพ่อสังหารภรรยาตัวเองเสร็จแล้ว เขาก็เริ่มไล่ล่าตามฆ่าลูกชายของตัวเอง โดยผู้เป็นพ่อได้ตัดส่วนหัวของวัวออกมาคลุมหน้าตัวเองไว้ เด็กหนุ่มครับพยายามวิ่งหนีจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่พ่อของเขาก็ตามมาทันเสียก่อน และทำการสังหารลูกเขาทิ้ง แต่ไม่นานก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านนั้น แต่ไม่นานก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านมาพบตัวผู้เป็นพ่อเข้า ชาวบ้านจึงได้ทำการฆ่าเขาทิ้งทันที เพราะในเวลานั้นคนในหมู่บ้านก็กำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาหารอยู่พอดี ชาวบ้านจึงได้นำเนื้อของผู้เป็นพ่อมาแล่และแบ่งแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเพื่อมาทำเป็นอาหาร แต่หลังจากนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ก็ถูกคำสาปบางอย่างเล่นงานเข้า คนในหมู่บ้านที่เคยกินเนื้อของชายคนนี้ หรือเคยกินเนื้อวัว จะต้องจบชีวิตอย่างน่าสยดสยอง เรื่องราวที่2นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีผู้พูดถึงอย่างมาก เพราะได้มีเรื่องเล่าต่อเนื่องมาว่า ในช่วงปีประมาณคริสตศักราช 1936 ได้มีข้าราชการชายคนหนึ่งที่รับหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่ความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ที่ห่างเมือง ชายคนนี้ได้เดินทางมาเรื่อยๆจนพบกับหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง เขาได้สำรวจรอบๆหมู่บ้านก็พบเจอกับเศษซากกระดูกจำนวนมากทั้งของคนและสัตว์ฝังอยู่รอบๆหมู่บ้าน หลังจากที่สำรวจหมู่บ้านร้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าราชการคนนี้ หลังจากสำรวจหมู่บ้านร้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าราชการคนนี้ก็ออกเดินทางต่อ แต่อีกไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างกันมาก และหมู่บ้านนี้ก็มีผู้คนอยู่อาศัยกันตามปกติ ด้วยช่วงเวลานั้นใกล้มืดเต็มที่แล้วข้าราชการหนุ่มจึงได้เข้าพักในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งของหมู่บ้าน ในคืนนั้นเองขณะที่เขากำลังนอนหลับภายในห้อง เขาก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนโวยวายเสียงดังอยู่ข้างนอก เขาจึงเดินเปิดหน้าต่างออกไปดูแล้วก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น เพราะภาพที่เห็นคือชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่กำลังถือคบเพลิงและอาวุธกำลังวิ่งไล่ชายคนหนึ่งที่เปลือยท่อนล่างและส่วนหัวสวมเหมือนหัววัวไว้ ด้วยความตกใจของข้าราชการจึงรีบจะวิ่งออกไปดูเหตุการณ์ที่นอกโรงเตี๊ยม แต่เจ้าของโรงเตี๊ยมก็รีบเข้ามาห้ามปรามไว้ก่อนและอธิบายว่าที่เห็นทั้งหมดเป็นเพียงงานเทศกาลของหมู่บ้านที่จัดขึ้นปีละครั้ง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เมื่อได้ยินดังนั้นข้าราชการจึงไม่ถามอะไรต่อและกลับไปนอนตามปกติ หลังผ่านมาได้หลายวันข้าราชการคนนี้ก็นำเอกสารในอดีตต่างๆ มาอ่านศึกษาเกี่ยวกับหมู่บ้านที่เคยไปมา จนต้องเจอกับเรื่องที่น่าตกใจว่า หมู่บ้านร้างที่ตนเคยเจอมาก่อนหน้านี้ เคยเกิดเหตุการณ์ขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เช่นเดียวกับอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ตนเพิ่งไปพักค้างคืนมา ทั้งสองหมู่บ้านจึงเริ่มทะเลาะกันและเริ่มฆ่ากันเอง เพื่อจะนำเนื้อคนที่ตายมาเป็นเสบียงให้กับคนในหมู่บ้าน และผู้คนในเวลานั้นมักจะจับคนที่มาจากต่างหมู่บ้านมาสวมหัววัวไว้ก่อนที่จะฆ่าทุกครั้ง เพื่อทำให้คนที่กินเนื้อเข้าไปไม่รู้สึกว่ากินเนื้อมนุษย์ แต่กำลังกินเนื้อวัวอยู่แทน แล้วสิ่งที่ข้าราชการชายคนนี้เจอเมื่อคืนนั้น เป็นเพียงแค่พิธีกรรมธรรมดาจริงๆหรือไม่ เขาเองก็ยังคงไม่รู้คำตอบ และก็ไม่คิดจะกลับไปหาคำตอบที่แห่งนั้นอีกเลย เรื่องราวสุดท้ายของตำนานนี้ครับ จะมาในลักษณะที่คล้ายกับเรื่องเล่านิทานเรื่องหนึ่ง โดยเรื่องเล่ามีอยู่ว่านานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีนามว่าออกซานะ เธออาศัยอยู่กับพ่อเธอที่บ้านเล็กๆแถบชานเมือง อยู่มาวันหนึ่งพ่อของออกซานะได้แต่งงานใหม่ ครอบครัวของเธอจึงมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา2คนด้วยกัน คือแม่เลี้ยงและพี่สาวต่างแม่ แต่สมาชิกใหม่ทั้งสองคนก็ไม่ได้ดูแลเธออย่างดีเหมือนอย่างที่พ่อเธอเคยทำมา แม่เลี้ยงออกซานะมักชอบสั่งให้เธอทำงานหนักต่างๆ ส่วนพี่สาวของเธอก็กลับไม่ต้องทำอะไร วันๆก็มีเพียงไปสังสรรค์กับเพื่อน แล้วก็กินกับนอน ภาระงานบ้านทั้งหมดจึงตกเป็นของออกซานะทั้งหมดจนร่างกายของเธอบอบช้ำ มือมีแต่รอยแผลเต็มไปหมด ส่วนพ่อของเธอนั้นแม้ว่าจะสงสารลูกสาวตัวเองแค่ไหน แต่ด้วยความหัวอ่อนจึงยอมตามใจภรรยาใหม่ตลอดไม่กล้าเถียง จนกระทั่งวันหนึ่งในช่วงฤดูหนาว บ้านของออกซานะประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก แม่เลี้ยงจึงสั่งให้พ่อไล่ออกซานะออกจากบ้าน เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระการเงินกับคนที่เหลือ พ่อของออกซานะก็ยอมทำตาม พ่อจึงได้นำเธอเข้ามาที่ป่านอกเมือง และพาเธอมาที่กระท่อมร้างแห่งหนึ่ง พร้อมกับเสบียงของกินเล็กน้อยแก่ลูกสาว ออกซานะยอมรับชะตากรรมของตัวเองที่ต้องถูกทิ้งไว้ตามลำพัง หลังจากที่พ่อของเธอจากไป เธอก็เริ่มพยายามจัดเตรียมของต่างๆภายในบ้าน โชคดีที่ภายในบ้านนั้นยังพอมีเครื่องใช้ต่างๆ เช่นผ้าห่ม เตียง เตาผิง และหม้อเก่าๆ เธอพยายามออกไปหาผลไม้ หาน้ำ และจับสัตว์เล็กๆมาทำอาหาร เธอรู้ดีว่าเสบียงที่พ่อให้มานั้นไม่เพียงพอที่จะให้เธอผ่านพ้นตลอดฤดูหนาวแน่นอน ในคืนหนึ่งหลังจากที่เธอกินอาหารเสร็จแล้ว และกำลังจะเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่หน้าบ้าน ในทีแรกเธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงลมพายุหิมะกระแทกประตูเธอจึงไม่สนใจ แต่เสียงประตูก็ยังคงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ความกลัวเริ่มเข้ามาในจิตใจของเธอ ออกซานะรู้ดีว่าคนในเมืองได้พูดถึงป่าแห่งนี้ไว้ว่ามันเป็นป่าต้องสาปที่มีภูตผีวิญญาณชั่วร้ายอาศัยอยู่ เสียงเคาะประตูยังคงดังขึ้นต่อเนื่อง หญิงสาวรวบรวมความกล้าที่มีลุกขึ้นจากเตียง และคว้าไม้ไว้ในมือ และเดินไปที่ประตู และเธอก็ตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู ออกซานะรีบกวาดตามองซ้าย มองขวา แล้วก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะว่าข้างนอกไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะปิดประตู สายตาของเธอก็ไปปะทะกับบางอย่างที่อยู่บนพื้นตรงหน้า มันคือหัวของสัตว์บางอย่างที่คล้ายวัว มันมีแต่เพียงแค่ส่วนหัววางอยู่บนพื้น แต่เขาของมันมีรูปร่างใหญ่ และบิดงอผิดปกติจากเขาของวัวที่เธอเคยเจอมา และดวงตาของมันก็กำลังจ้องมองมาที่เธอ เธอเป็นใครน่ะ ออกซานะถามสิ่งนั้นด้วยความหวาดกลัว มือที่เธอจับประตูอยู่เริ่มสั่น ข้าคือหัววัว สิ่งนั้นตอบกลับมาด้วยเสียงที่เย็นชา ข้าหนาวและหิวมาก ขอข้าเข้าไปผิงไฟในบ้านเจ้าได้ไหม แม้จะเป็นเหมือนคำขอร้อง แต่เสียงของมันก็ยังกลับเย็นชาและชวนน่าขนลุก ออกซานะแม้ว่าจะกลัว แต่ก็รู้สึกสงสาร เพราะอากาศในคืนนี้นั้นมันหนาวมาก เธอจึงตอบตกลงคำขอของหัววัว ยกข้าขึ้นมา แล้วนำไปวางไว้ใกล้เตาผิง สิ่งนั้นออกคำสั่งกับออกซานะ แม้ว่าหัวของมันจะหนักมาก จนเธอเกือบจะโมโห แต่เธอก็ข่มใจและทำตามคำขอของหัววัว ข้าหิว ขออาหารให้ข้าด้วย สิ่งนั้นยังคงออกคำสั่งอย่างต่อเนื่องด้วยเสียงที่เย็นชา ออกซานะก็ยังทำตามคำขออย่างว่าง่าย เธอยังพอมีซุปที่เหลืออยู่ในหม้อ แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าซุปนี้คืออาหารทั้งหมดที่เธอจะเก็บไว้กินในตอนเช้า แต่เธอก็เลือกที่จะเสียสละน้ำซุปในหม้อนี้มาป้อนให้กับหัววัวกินจนหมด และก่อนที่เธอจะไปเข้านอน เธอก็ได้เสียสละเอาผ้าห่มที่เธอมีเพียงผืนเดียวมาห่มให้กับหัววัว และเธอก็เข้านอน โดยเอาเสื้อผ้าของเธอมาห่มแทน เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ออกซานะตื่นขึ้นมา หัววัวนั้นก็ได้หายออกจากห้องไปแล้ว เหลือไว้แต่เพียงขอนไม้ขนาดใหญ่ที่วางแทนที่อยู่บนพื้น ออกซานะเดินเข้าไปสำรวจขอนไม้ก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เจอ เพราะภายในขอนไม้มีทองคำจำนวนมากอัดแน่นอยู่ในท่อนไม้ แต่ยังไม่ทันที่ออกซานะจะได้หายตกใจกับทองที่อยู่ตรงหน้า ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นพร้อมเสียงเรียกจากพ่อของเธอ หญิงสาวรีบวิ่งไปเปิดประตูก็พบว่าพ่อของเธอมายืนเรียกเธออยู่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกข่าวดีว่าทางครอบครัวได้เปลี่ยนใจจะไม่ทิ้งเธออีกแล้ว และจะขอมารับเธอกลับบ้าน ออกซานะเข้ากอดพ่อด้วยความดีใจ และไม่ลืมที่จะพาพ่อมาดูท่อนไม้ที่อัดแน่นด้วยทองคำ หลังจากที่ออกซานะกลับมาที่บ้าน เรื่องราวของเธอก็เลื่องลือไปทั่วทั้งเมือง ว่าเธอเป็นผู้รอดชีวิตจากป่าที่ชาวเมืองต่างหวาดกลัวมาได้ และยังมีสมบัติจำนวนมหาศาลติดไม้ติดมือกลับมาด้วย หลังจากนั้นชีวิตของหญิงสาวคนนี้ก็เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที นอกจากฐานะในครอบครัวของเธอที่ดีขึ้นอย่างมากแล้ว ผู้คนในเมืองต่างก็ยกย่องและชื่นชมในตัวเธออย่างมาก จนในที่สุดออกซานะก็ได้พบรักกับชายหนุ่มที่คู่ควรกับเธอ และแต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่เรื่องราวยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะมีเรื่องเล่าต่อมาอีกว่า พี่สาวต่างแม่ของเธอ อิจฉาที่ออกซานะพบเจอกับความโชคดีมากมาย พี่สาวจึงได้ตัดสินใจลองเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านไม้ในป่าดูบ้าง เพื่อหวังจะได้พบเจอกับหัววัวที่เคยมาให้โชคกับน้องสาว และภายในคืนนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น แต่ด้วยความขี้เกียจและไม่ชอบทำงานหนักของเธอ จึงทำให้เธอไม่ลุกออกจากเตียงและเผลอหลับไป เมื่อเธอตื่นเช้าขึ้นมา เธอก็ต้องกรีดร้องด้วยความตกใจ เพราะเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่อยู่ กลับเน่าเปื่อยไม่มีชิ้นดี รวมถึงสมบัติที่เธอนำติดตัวมาทั้งหมด ก็ย่อยสลายกลายเป็นเพียงเศษดินเศษหิน และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวต่างๆที่เล่าขานกันมาว่า เป็นเศษส่วนหนึ่งของตำนานเรื่องเล่าหัววัว แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถเล่าเรื่องราวจริงๆทั้งหมดของตำนานเรื่องนี้ได้ และก็ยังไม่เคยมีใครที่ออกมายืนยันตัวเองได้ว่า เคยได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด หรือเคยได้อ่านเรื่องราวทั้งหมดของตำนานหัววัวมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นครับก็ยังมีคนไม่น้อยที่ยังพยายามจะหาคำตอบกันต่อไปว่า แท้ที่จริงแล้วตำนานเรื่องนี้ และคำสาปของมันทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และเรื่องราวของมันจริงๆ มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ ซึ่งถ้าวันหนึ่งผมได้เจอคำตอบนี้ครับ ผมก็จะไม่ลืมที่จะนำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอจบเรื่องเล่าหัววัวไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ และพบกันใหม่พร้อมกับเรื่องเล่าและตำนานบทใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ